นี่คือตอเบนซ์นะตอเบนซ์
เฮ้ยไปยังไงอ่ะ เอาคุมหลังดิ
ไอ้เบนซ์เบนซ์แปลงร่างโชว์เลยเบนซ์ แปลงร่างดิ
เอาไปยังไงนะ ตาเองแม่ ห้องนี้ไม่ต้อนรับคนอย่างคุณ
เย้แม่แปลงร่างแล้ว แม่เก๊กด้วยว่าคนหล่อเลยไอ้เหี้ย
ตัว พี่ ไม่ได้ใจตัว
แม่ขึ้นโต๊ะแล้วครับ โดนแล้ว <laughs> โดนแล้วล้มด้วย <laughs> หล่อนักตายห่า